ค่ะวันนี้วันที่สิบสองเดือนสี่ค่ะ ว่าจะปลูกแตงกวาเนี่ยจะเป็นของไทยนะอยู่สามสายพันธุ์พอออกมาตั้งแต่เดือนสาม ก็ทางนี้ก็จะเป็นแตงลูกเล็กๆที่เราเรียกกันขี้ไก่ ทางนี้ที่พอดีดึงออกมาเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแตงกวาชนิดแบบมาทำส้มตำวันนี้จะใช้กระถางเบอร์เบอร์สิบหรือเบอร์สิบเอ็ดไม่แน่ใจนะ ทรงลึกก็ประมาณสามสิบสอง สามสิบสี่เซนติเมตรซื้อมานานแล้วค่ะ พักหลังไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่ามันเปลืองดิน ตั้งแต่เริ่มปลูกผักไม่ได้ศึกษานะว่าจะใช้กระถางแบบไหนซื้อมาซื้อมาเออเห็นในรูปมันเออน่าน่าใช้คงจะดีซื้อมาไม่ได้ศึกษาทีนี้มันมีผลกระทบเวลาเราใช้ไปดินมันเปลืองดิน เปลืองดินแล้วทีนี้มันมีปัญหาก็เลยพักหลังก็มาใช้ลูกเล็กๆอ่าความทรงลึกเขาประมาณสิบหก สิบหกถึงยี่สิบเซนก็โอเคละ อันนี้ด้านในจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าตรงก้นกระถางก็จะมีช่องระบายน้ำ เดี๋ยวจะใส่ก้อนก้อนหินสำหรับปลูกผักลงไปนะ ก็จะใส่ก้อนหินสำหรับปลูกผักนะ มันจะเบาๆนะเบาๆก็ใส่ถุงตะข่ายธรรมดาเนี่ยใส่ลงไป อันนี้เป็นถุงตะข่ายที่มีอยู่แล้วที่บ้านอ่ะน่าจะเป็นของย่าที่ไม่ได้ใช้ ก็เลยเอามาใช้ใส่หินสำหรับปลูกผักเลย เดี๋ยวจะใส่ดินลงไปเมื่อกี้จะใส่เยอะไปหน่อยก็เลยเอาออกไปครึ่งหนึ่ง เพราะถ้ามันมันจะเลยตรงนี้มันเยอะไปก็เลยเอาออก เราจะใส่พอประมาณเพื่อเอ่อช่วยดินในการเวลาเรารดน้ำซึมซับน้ำ ค่ะโอเคแล้วใส่ดินการใส่ดินเราจะใส่เอ่อเต็มกระถางนะจะเป็นกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็เหมือนกัน เราใส่ เอ่อจากขอบบนมานะ ให้ดินห่างจากขอบบนมาประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรพอหรือเรากะเอาก็ได้ สามสี่ ข้อมือเราหรือครึ่งฝ่ามือเรา โอเคเดี๋ยวทำหลุมแป๊บนึง เดี๋ยวจะใส่ต้นแตงลงไปต้นกล้าแตงลงไป อันนี้จะเป็น ต้นกล้าแตงขี้ไก่ แบบชนิดเล็ก ดันดันด้านล่างก็ออกมาแล้วก็โอเคก็วางตรงกลาง กลบดินให้เขาจากนั้นก็รดน้ำ อันนี้เป็นแบบชนิดแบบลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึง เป็นแบบแตงที่เราใช้ตำตำแตง ผักกระถางนี้ก็จะเป็นแตงขี้ไก่ชนิดเล็กอีก อีกสายพันธุ์หนึ่ง ค่ะ จากนั้นก็รดน้ำปกติค่ะ รดธรรมดาให้ชุ่มไปเลย ช่วงนี้อากาศยังหนาว ประเภทแตงหรือผักไทยยังลงข้างนอกไม่ได้นะ เดี๋ยวรดเสร็จเย็นๆก็จะเอาไว้ในกรีนเฮาส์ ช่วงนี้ถ้ากลางคืนอุณหภูมิมันต่ำกว่าสิบ สิบห้า สิบหก องศา ผักไทยมันยังไม่โอเค ถ้าตระกูลผักกาดพวกคะน้าผักชีไทยนะโอเค แตงถั่วพริกยังมะเขืออย่างเงี้ย